You don't wanna know You don't wanna know วันนี้นะฮะกับผมเต๋อรัฐนันท์จะขออนุญาตเข้าแบบ soft ๆแล้วกันเพราะสิ่งที่เราจะพูดถึงวันนี้เป็นสิ่งที่ได้ยินบ่อยมาก ก็คือเรื่องราวของ soft power นั่นเองนะครับยิ่งยุคนี้เนี่ยคนจะพูดถึงคำนี้กันเยอะมาก แต่ว่าแท้จริงแล้ว soft power หรือไอ้พลังอ่อนเนี่ยมันคืออะไร เราวันนี้เราจะมาค้นหาคำตอบกันนะครับถ้าพูดถึงทัศนคติของคนในยุคนี้ตอนนี้นะเราเชื่อว่าคนทั่วไปเนี่ยคิดว่า soft power มันคืออะไรก็ได้ที่มันสร้างภาพจำหรือว่าภาพลักษณ์อะไรบางอย่าง อะไรก็ได้ที่มันไปยึดครองหัวใจของคน แล้วก็สร้างมูลค่าทางเม็ดเงิน นั่นก็คือ soft power ในภาพรวมที่เราคิดถึงใช่ไหมนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราพูดถึง soft power สิ่งหนึ่งนะที่เราเชื่อว่าคนไทยน่าจะได้เห็นกันไปเรียบร้อยแล้ว ก็คือน้องลิซ่านั่นเองนะครับผมน้องลิซ่าเนี่ยเป็นศิลปินเกาหลีนะครับแต่ต้องบอกว่าน้องก็เป็นคนไทย แล้วก็หลังจากช่วงที่น้องเดบิวต์เป็นนักร้องไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยจริงๆน้องสร้างปรากฏการณ์ SOFT POWER ในบ้านเราเยอะมากๆนะฮะไปกินร้านนู้นไปซื้ออันนี้ไปกินที่นี่โอ้โหคนนั่นตามกันมหาศาลนั่นนะฮะคือรูปแบบของ SOFT POWER ที่วันนี้เราจะมาพูดถึง และขอโทษทีวันนี้ร้านที่เรามาถ่ายเนี่ยต้องบอกว่าก็เป็นหนึ่งร้านเนาะที่ลิซ่าก็น้องลิซ่าก็มาทานแล้ว นั่นก็คือร้านโซจูหมูกระทะนะก็มาจัดงานวันเกิดที่นี่นะครับผมแล้วคนก็โอ้โหแห่กันมาตามเรากินแบบอยากเก็บภาพบรรยากาศเหมือนกับน้องลิซ่านั่นเป็น SOFT POWER ที่วันนี้เราก็เลยมานั่งคุยกันในร้านนี้โซจูหมูกระทะนะครับผมถ้าพูดถึง SOFT POWER หลายคนจะนึกถึงอ่ะเกาหลี ญี่ปุ่น เยอรมัน อิตาลี หลักๆอยู่แค่นี้ใช่ไหมฮะแต่ว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวขออนุญาตเท้าความกลับไปจริงๆว่าถ้าเป็นวิธีคิดว่า SOFT POWER ของแต่ละประเทศนั้นเนี่ยระบุออกมาเป็นตัวเลข หรือว่าถ้าพูดง่ายๆคือมีดัชนีที่ชี้วัดจริงๆเนี่ยเขาวัดจากอะไรโจเซฟไนนะครับแห่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ยเขาระบุเอาไว้ว่า SOFT POWER คืออะไร SOFT POWER คือการที่เรา มันคล้ายๆ พี อาร์ คล้ายๆ branding เนี่ยแหละว่าประเทศประเทศหนึ่งหรือว่าสถานที่หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยจะสามารถสร้างอิทธิพลนะฮะเรื่องใดก็แล้วแต่เนี่ยที่มันสร้างอิทธิพลข้ามโลกได้เนี่ยนะฮะโดยที่เราไม่ต้องใช้การโจมตีการสงครามการรุกรานอะไรเนี่ยเนี่ยมันคือ SOFT POWER คราวนี้คำว่าดัชนีชี้วัดนะฮะของ SOFT POWER ที่ใช้จริงๆเนี่ยมันคืออะไรมันคือ Global Soft Power Index นะฮะเขาวัดจากอย่างที่บอกเลยอิทธิพลว่าประเทศของคุณหรือว่าคนจากที่ไหนสามารถสร้างอิทธิพลอย่างไรต่อคนอีกซีกโลกได้นะฮะจริงๆมีหลายเรื่องมีทั้งอ่ะระบบเทคโนโลยีใช่ไหมที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆพัฒนาการทางการแพทย์แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะทุกคนทั่วโลกเจอกันมาหมดแล้วนั่นก็คือเรื่องของระบบสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันโควิด สิบเก้า นั่นเองยกตัวอย่างง่ายๆพูดถึงอเมริกาเรานึกถึงอะไรหนังฮอลลีวูดเมื่อก่อนอ่ะเด็กๆถ้าพูดถึงอเมริกาก็ต้องฮอลลีวูดแต่ว่าจริงๆอ่ะอเมริกาเองเนี่ยก็เคยเป็นผู้นำนะครับทางด้าน SOFT POWER อันดับต้นๆของโลกแล้วก็หล่นฮวบลงมาจากการที่อเมริกาเองก็เป็นประเทศที่ได้รับการ รับเชื้อแล้วก็แพร่กระจายโควิดได้แบบเร็วมากๆในวันนั้นที่วัคซีนเนี่ยมันยังไม่ได้ออกมานะฮะแต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานอเมริกาก็เปิดตัววัคซีนและกลายเป็นว่าโลกทั้งใบก็ได้เห็นแล้วว่าเขาจัดการกับวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้เร็วมากๆแล้วลดจำนวนการติดเชื้อเพิ่มจำนวนผู้ที่ได้รับวัคซีนขึ้นมาได้รวดเร็วแบบมหาศาล SOFT POWER ตรงนั้นคืออะไรไม่ได้มีแค่ตัวดัชนีชี้วัดที่บอกเท่านั้นนะมองไปรอบๆตัวคุณจำได้ไหมวันที่วัคซีนยังไม่เข้าไทย มีคนกี่คนที่เดินทางไปที่อเมริกาเพื่อไปรับวัคซีนฟรีแล้วก็เลยตีให้อเมริกาเนี่ยนะครับมีดัชนี Global Soft Power Index เนี่ยกลับมานำในอันดับหนึ่งอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสอง ฮะแต่ว่าบ้านเราเองจริงๆอ่ะถ้าย้อนความกลับไปอ่ะมี Soft Power เรื่องหนึ่งเล่าให้ฟังก็น่าสนใจนะครับผมเรื่องนี้เกิดขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ตอนที่ราชทูตโกษาปานนำพระราชสารจากพระนารายณ์เพื่อไปเข้าเฝ้าพระเจ้าหลุยที่สิบสามตอนนั้นเองเขาก็มีเครื่องแต่งกายที่จะต้องแต่งกายแบบราชทูตแบบไทยไปเนี่ยนะฮะแล้วสิ่งหนึ่งที่ราชทูตของเราใส่ไปเพื่อเข้าพบพระนารายณ์ก็คือลอมพอกลอมพอกนี่เป็นหมวกทรงสูงที่เป็นหัวที่คล้ายๆเราจะเห็นว่าเทวดาไทยใส่นั่นนะแต่จริงๆนั้นเป็นลอมพอกและมันเคยเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องแบบราชการไทยในยุคนั้นนะ
อ๋อเหมือนพราหมณ์ใส่อย่างงี้ใช่ไหม อืม
ซึ่งจริงๆเรารับมาจากเปอร์เซียอีกทีเว้ยหลายท่านเองเขาบอกว่าลอมพอกก็เลยกลายเป็นของฮิตขึ้นมาในช่วงหนึ่งเป็นการแต่งกายแบบชาวสยามที่มันเกิดขึ้น
อ๋อมันจะเหมือนแบบแบบ
SOFT POWER ป่ะเป็น SOFT POWER แบบแปลกๆที่ไม่น่าจะมีคนเคยได้ยินกันมาก่อนเนาะคราวนี้พูดถึง
เออ
SOFT POWER ของแต่ละหลายๆประเทศนะครับผมว่าแต่ละประเทศเองเนี่ยเขาส่งออก SOFT POWER อะไรแบบนี้กันมีอะไรบ้างที่อยู่ในความทรงจำหรือว่า perception ของคนเอาเอาแบบปัจจุบันนี้เลยนะอเมริกาก่อนแล้วกันอเมริกาก็แน่นอนฮอลลีวูดก็ยังครองพื้นที่มาจนถึงวันนี้จนผมเชื่อว่า Marvel Cinematic Universe เองก็ยังครองพื้นที่ใจผู้คนอยู่กับฮ่องกงในยุคหนึ่งภาพยนตร์นี่ก็ถือว่าเป็นบทบาทสำคัญมากผมว่าทั้งภาพยนตร์ทั้งซีรีส์เองเอ่อหนังจีนชอพาเอ่อชอบราเดอร์โหไม่มีใครเคยไม่เคยดูอ่ะในยุคนั้นเนี่ยนะฮะแล้ว ผมจำได้เลยยุคผมมันต้องเป็นดาบจันเซียวเว้ยเป็นพลาสติกดาบจันเซียวที่ มันมีชิ้นเดียวใช่ไหมแต่มันประกบกันอยู่แล้วพอหักมา มันก็จะเป็นแบบ
สองข้างอย่างเงี้ย
เออดาบจันเซียวสองอันไอ้เหี้ยทุกคนต้องมี
อ่ะถ้าเกิดอย่างนี้ไทยก็ feel แบบโคมแฝกอะไรอย่างงี้ป่ะที่แบบตอนเด็กอะต้องทุกคนต้องถืออ่ะ
ใช่ ใช่ช่วงคมแฝกจำได้ว่า
เออนี่ยังมีเลยอ่ะ
มัธยมตอนเรามัธยม
คมแฝกทุกคนก็ต้องมีญี่ปุ่นก็ต้องอนิเมะกับมังงะ
อืม
หลักๆอ่ะตอนเด็กตอนนั้นก็ต้องการ์ตูนเราพูดถึงดราก้อนบอลตอนนี้มันก็ยังอยู่เป็นอันดับต้นๆของยอดขาย merchandising ที่มันทำมูลค่าแบบมหาศาล
ผู้ชายผู้ชายเป็นดราก้อนบอลผู้หญิงเป็นเซเลอร์มูน
อ่า
เซเลอร์มูนเออจริงๆอีกหนึ่ง SOFT POWER ที่ เราไม่รู้ว่านี้พูดได้หรือเปล่าแต่ก็คือภาพยนตร์สำหรับผู้ใหญ่
อ๋อ
เม็ดเงินคือแม่งมหาศาลนะฮะตลาดใหญ่มากวัฒนธรรมอาหารการกินอีกราเมงซูชิ สิ่งที่เราไม่เคยคุ้นเคยกันมาก่อนโอ้ยุคผมเนี่ยขอโทษราเมงมันไม่มีเพราะเราก็กินกันแต่ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมซูชินี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเป็นของที่หายากมากๆในประเทศไทยเกมนี้ก็ไม่พูดถึงไม่ได้เออเกมนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งโหยุคนั้นมาริโอ Street Fighter จริงๆยุคเริ่มเริ่มต้นของเกมมันคงมีมากกว่านั้นแล้วก็ยังอยู่มาจนถึงวันนี้ด้วยนะ SOFT POWER ของไทยที่เดินทางไปไกลทั่วโลกจริงๆอ่ะหนึ่งก็ต้องเป็นอาหารไทย สองก็คือศิลปะแม่ไม้มวยไทย สองอย่างเนี้ยอันนี้เป็นของจริงแล้วก็เป็นด้านดีของ SOFT POWER ที่มันเกิดขึ้นจากประเทศไทยและพบเจอได้ทั่วทุกมุมโลกจริงๆแต่วันนี้ไหนๆพูดถึง SOFT POWER แล้วเรามาอยู่ในร้านโซจูหมูกระทะเพราะว่าเรามาตามรอยจาก SOFT POWER นะฮะของน้องลิซ่าเราจะไม่พูดถึงวัฒนธรรมเกาหลีที่อยู่ใน SOFT POWER หรือว่า SOFT POWER จากเกาหลีที่มีอิทธิพลต่อบ้านเราก็ไม่ได้ใช่ไหมพอพูดถึงเกาหลีเองเนี่ยจริงๆแหมถ้าเล่าไปยุคปัจจุบันนี้เนี่ยนะฮะแน่นอนว่าคุณต้องนึกถึงซีรีส์เกาหลีแหละ Squid Game โด่งดังไปทั่วโลกนะครับวง K-pop ดังๆตอนนี้อย่าง บี ที เอส เองหรือว่า BLACKPINK เองนี่ไม่ต้องบอกแล้วล่ะว่าดังขนาดไหนเพราะว่า K-pop แบบเขาเดินทางมาไกลมากๆจริงๆนะฮะแล้วก็ยังแข็งแกร่ง แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยแล้วก็วันนี้เลยอยากจะพูดถึงเรื่องของวัฒนธรรมการกินที่เราได้เรียนรู้จากหนังและซีรีส์จากเกาหลีด้วยนะฮะเริ่มจากเรื่องปาร์ตี้แล้วกันแต่ว่าอันเนี้ยเป็นข้อมูลส่วนตัวที่ได้รับมาสมัยเรียนมหาวิทยาลัยเพราะว่ามหาวิทยาลัยเองมีมีมีเพื่อนเกาหลีมาเรียนด้วยสิ่งที่ได้เรียนรู้ตอนนั้นก็คือเรื่องของการเที่ยวกลางคืนตามแบบฉบับของเกาหลีจริงๆเที่ยวเที่ยวครบเครื่องมันต้องเกินหนึ่งร้านขึ้นไปมันจะไม่จบอยู่ที่เดียวอย่างน้อยๆหนึ่งคืนเนี่ยคุณจะต้องออกไปสามร้านนะฮะไปที่แรกเนี่ยจะไปกินหมูย่างคือกินคล้ายๆหมูกระทะแบบนี้ก่อนก็ได้เสร็จเรียบร้อยที่สองอ่ะอย่างน้อยๆต้องมีไปคลับบิ้งหรือว่าไปที่ที่มันมีเต้นๆนะที่ที่สามคุณอาจจะไปจบที่คาราโอเกะก็ได้แล้วก็ที่ที่สี่คุณอาจจะไปจบที่บาร์ที่มันสามารถเปิดได้ยันเช้าก็ได้มันจะต้องเที่ยวประมาณนี้ สามถึงสี่ ล้านเป็นต้นไป อ่ะอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะฮะก็คือวัฒนธรรมการดื่มเพราะว่าจริงๆการกินกับการดื่มเนี่ยก็เป็นสิ่งที่คู่กันมาทั่วโลกอยู่แล้วแน่นอนเกาหลีเขามีวัฒนธรรมการดื่มการกินที่น่าสนใจมากๆนะฮะหนึ่งในนั้นบ้านเราเองเนี่ยช่วงหลังๆเองเนี่ยก็เขาบอกว่าขายดีคือเป็นเครื่องดื่มที่คนนิยมเลิกดื่มกันถึงขั้นว่าแซงหน้าเครื่องดื่มข้าวหมักอย่างเบียร์ไปแล้วเว้ยนั่นก็คือโซจูนั่นเองนะฮะถ้ายุคยุคนั้นก็จะต้องมีแบบอ่ะเพื่อนเกาหลีก็จะต้อง
ป๊อกหนึ่ง
หนึ่งป๊อกหนึ่งอู้ท่าเขาเยอะอะแต่ว่าอันนึงอะมันเป็นเกมที่เคยเล่นซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้มันยังถือว่าเป็นของใหม่อยู่หรือเปล่ามันอาจจะไม่ใหม่แล้วล่ะเพราะว่าเพื่อนเราสอนมาเมื่อประมาณสมัยเราเรียนมหาลัยวิธีการก็คือง่ายมากเราเปิดฝาออกมาอย่างนี้ปุ๊บเราก็ดึงนะฮะดึงอย่าให้เกลียวของฝาหลุดนะนี่แบบนี้วิธีการของเขาก็คือพอเราได้ฝาเกลียวแบบนี้ปุ๊บเราก็ไอ้ดึงไอ้ตัวเกลียวที่เหลือด้านล่างเนี่ยนะฮะแล้วก็บิด พันมันจนเป็นแท่งแต่ว่าใจความสำคัญคือบิดให้มันตรงนะแต่ห้ามให้ตรงนี้ขาดนะเพราะเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันแล้วใจความมันอยู่ตรงนี้ว่าใครเนี่ยจะถูกทำโทษโดยการดื่มช็อตแรกนะฮะซึ่งกลายเป็นว่าพอรายการออกไปตอนนี้เราทุกคนไป recheck กับเพื่อนเกาหลีกันก็คือบอกว่าอุ้ยนั่นมันเกมที่คุณปู่คุณย่าฉันเล่นตอนสมัยสาวๆอ่ะกูเขินเหมือนกันนะวิธีการเล่นเล่นยังไงพอได้หลังจากที่ได้ฝาแบบลักษณะนี้แล้วดีดเว้ย รอบวงนี่คือหนึ่งดีดหนึ่งทีนะอ่ะคุณดีดจ้ะดีไงก็ได้ แต่อย่าให้ขาดขาด คือ กิน
กินลึกเกินเลย
เอาพี่ปาล์มหน่อยพี่ปาล์มพี่ปาล์ม โอ้ยดีแรงด้วย
แรง
อะไรวะ
ขาดอ่ะ เติร์ปิดเกมเลย
เต็มเต็มนิ้วนะได้ยินเสียงดังกึกอยู่นะ
ได้ได้
วัฒนธรรมการดื่มเขาให้ความสำคัญเรื่อง เอ่อ seniority หรือว่าความอาวุโสมันมีทั้งแง่ของการรินและการรับด้วยโดยปกติผู้สูงวัยเนี่ยหรือว่าผู้ที่อาวุโสกว่าจะรินให้เราซึ่งเราจะต้องใช้มือแตะแก้วแบบนี้นะฮะเพื่อเป็นการขอบคุณแล้วพอหลังจากที่ผู้อาวุโสรินให้เราเสร็จเรียบร้อยเราก็ต้องรินคืนให้เขาแล้วเวลารินคืนเนี่ยคุณไปรินมือเดียวอย่างนี้ไม่ได้นะจ๊ะคุณจะต้องแตะนะฮะแตะมือเพื่อแสดงความเคารพนะเวลาแตะแบบนี้เอาเวลาอาเทสมมติเราเราเราเทคืนให้กับผู้ใหญ่เราก็ต้อง แสดงความนอบน้อมแล้วคราวนี้เวลาดื่มต้องทำยังไงจ๊ะเออน่าจะต้องรู้อยู่แล้วอ่ะสมมุติเนี่ยมีอากงนั่งอยู่ด้วยอ่ะอากง
ตามีตา
ซัมมิตาซัมนี
นี่ต้องแอบกินแบบนี้ ต้องแสดงคือคือจริงๆมันจะบอกว่าแอบกินมันก็ไม่ได้มันเหมือนเป็นการแสดงความนอบน้อมเนาะถ้าว่าถ้าถ้าเราพูดถึงในแง่ของวัฒนธรรมการให้ความสำคัญกว่าคนที่อาวุโสกว่าเราอะ นี่จ้าแล้วในที่สุดเราก็มีโอกาสได้มาตามรอยน้องลิซ่าแบบว่าจริงๆเลยตาม SOFT POWER ที่เราบอกไปนะครับผมที่ร้านโซจูหมูกระทะเขาบอกว่าเมนูวันนั้นที่น้องลิซ่าทานมีอะไรบ้างนะมีนี่กุ้งใช่ไหมกุ้งแซ่บซีฟู้ดนี่เป็นหนึ่งที่เมนูที่น้องลิซ่านะฮะทานในวันนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาตามรอยกันแหม
แล้วก็มีนี้ด้วย
มีอะไรบ้างจ๊ะ
โซจูเยลลี่
วิโซจูเยลลี่เหรอขอหน่อยเลยแล้วกัน อืม
แล้วก็นี่ทั้งหมดนี้ก็คือชุดหมูพรีเมียมที่ทางร้านเตรียมไว้ให้
อืม ที่น้องลิซ่าทานมานะคนเดียวเหรอ นี่คือผลลัพธ์ของ SOFT POWER เนี่ยนะฮะที่เราบอกว่ามันทำงานกับเรามากขนาดไหนก็ทำงานขนาดที่เราเห็นใครกินอะไรหรือว่าเห็นนักร้องที่เราปลื้มคนนึงอยากเขากินอะไรเขาใช้ชีวิตยังไงแล้วก็อยากจะลองทำตามใช่ไหมฮะก็ยังมีอีกหลายเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วคนไทยแบบก็ hype นะน้องมิลลิไม่พูดถึงไม่ได้กับข้าวเหนียวมะม่วงบนเวทีโคเชล่า นั่นก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราไม่คาดคิดเลยว่าแป๊บเดียวคนเข้ามา search ใน Google จนขึ้นเป็นอันดับ top top นะฮะ เพราะว่าอันเนี้ยเดี๋ยวนี้สิ่งที่มันสามารถวัดได้มันไม่ใช่แค่สิ่งที่เราได้ยินจากเพื่อนๆ หรือว่าได้เห็นจากเพื่อนๆ คนรอบตัวเราละ มันถูกวัดได้ เพราะเราอยู่ในยุคที่มัน Data เหล่านี้ หรือว่าข้อมูลเหล่านี้ สถิติเหล่านี้ มันมันเกิดเกิดขึ้นจริงจากการค้นหาของผู้คนน่ะ ตอนที่เราถ่ายกันวันนี้คังคูไบเองก็น่าจะเข้าไปชิงพื้นที่ในหัวใจของคนไปทั่วแล้วนะฮะ คืออยู่ดีทุกคนก็พร้อมใจกันมีสาหรีคือแบบ
ทุกคนพร้อมใจกันแต่งไป
ฮะ มันไม่ใช่เสื้อยืดคอกลมสีขาวที่มันจะต้องไม่ใช่ item ที่คลาสสิกที่ต้องมีทุกบ้านนะเว้ยนี่คือสาหรีหนึ่งชุดที่สีขาวที่อยู่ดีทุกคนก็มี แล้วก็แบบเออเออหรือกูไปเช่ามาดีวะกูจะได้แบบตามกระแสทันนะ อุ้ยพี่มาแล้วเหรอขอบคุณจ้า
มาแล้ว
น้ำจิ้มอร่อยอ่ะ น้ำจิ้มหอมหอมงา อยู่ใกล้บ้านด้วย เดี๋ยววันหลังมากินมั้งเนี่ย SOFT POWER ในประวัติศาสตร์ของภาษาเหรอ ก็ มันก็น่าจะเป็นดัชนีบ่งชี้วัดเหมือนกันว่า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 เรารู้จักประเทศนั้น มากขนาดไหนหรือว่าอย่างน้อยๆ ถ้าเคยได้ยินชื่อประเทศนั้นจนเราถึงขั้นรู้ภาษาหรือว่าคำศัพท์เบื้องต้นอะอย่างเราเองเนี้ยอยู่กับวัฒนธรรมป๊อปญี่ปุ่นมาอยู่กับ SOFT POWER ญี่ปุ่นมาตั้งแต่เด็กอะไม่เคยเรียนภาษาญี่ปุ่น
อืม
แต่มันมีคำหลายคำมากที่เราได้เรียนรู้แล้วก็แบบว่ายังใช้ได้จนถึงทุกวันนี้ ちょっと待ってちょっと待ってくださいรอหน่อย รอก่อนใช่ไหมありがとうโอ้เยอะแยะไปหมดเกาหลีนี่ไม่ต้องพูดถึงนะตอนคนไทยนี่แทบจะแบบมีพื้นฐานเกาหลีอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะตอนนี้คือแบบถ้าจะ take course นี่คือเวลามันจะถูกย่นระยะลงไปมากเลย เพราะคุณ
เออเมื่อก่อน
รู้จักคำเยอะไปหมดอะบ้านเราอะจะได้ยินเพลงเพลงหนึ่งที่ชื่อว่า That's Amore ของดีนมาร์ตินภาษาพอมันเปลี่ยนจริงๆอะคำว่า That's Amore มันคือ that that ก็คือนั่น Amore แปลว่าความรัก that is love นั่นก็คือความรักนี่เขาบรรยายเรื่องราวความเป็นอิตาเลียนออกมาว่าจริงๆแล้วอะไรล่ะที่มันพูดถึงว่าสิ่งนั้นน่ะมันคือความรักบ้างอะไรเงี้ย แล้วบ้านเราแม่งแปลยังไงไม่รู้เว้ยกลายเป็น Death Amore ซึ่งแปลว่าตาย
ใช่
That's Amore เป็นเพลงของดีนมาร์ตินใช่
แล้วทำไมมันถึงเป็น
นั่นคือความรัก เอ๊ะ
SOFT POWER
ฮะฮะ
SOFT POWER อีกอันหนึ่งของวันนี้
ข้าวเหนียวมะม่วง
Mango Sticky Rice
น้องน้องมิลลิน้องมิลลิก็ยินดีกับน้องจริงน้องเก่งมากๆ เก่งจริง ๆ เห็นตั้งแต่แบบเด็ก ๆ คือตอนแรกอะมันไม่ย้ำเว้ยเพราะว่าเราเราพูดถึง SOFT POWER อะแต่ว่าพอ SOFT POWER พอเวลาพูดถึงอะไรก็แล้วแต่ที่มันสืบค้นย้อนกลับไปในอดีต แล้วเราเห็นว่าแบบในอดีตเราที่ผ่านมาแล้วกูผ่านมากี่ยุคแล้วเนี่ย มันก็เลยรู้สึกว่า เออว่ะโอเค
เพราะจริงๆอ่ะเราผ่านเรื่อง SOFT POWER โดยที่เราไม่รู้ตัวอะไรอย่างงี้ปะมานานมาก
เออ คือเขาไม่ได้พูดถึง
สมัยนั้นไม่เคย
ไม่มีนิยามคำว่า
ยุคนั้น
SOFT POWER ไง
ยุคนั้นเขาถ้าพูดว่า fever คือ fever
อืม
บูมคือบูม แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นคำว่า SOFT POWER ใช่ไหมเออทำได้ยุคนั้นมันแบบโอ้ยนี่มันบูมมาก เฮ้ย นี่มัน fever มาก
เกาหลี fever
นี่มันฮิตมาก
อืม
อ่า ตอนนี้ก็ต้องแบบนี่คือ SOFT POWER อ่ะเดี๋ยวโนวันนี้ที่เราพูดถึงเรื่อง SOFT POWER นะครับผมตามรอย SOFT POWER ของน้องลิซ่าแล้วก็เมื่อกี้น้องมิลลิด้วยนะฮะอย่างที่บอกนี่ไม่ใช่รายการที่ผมเป็นกูรูแล้วมาพูดถึงเรื่อง SOFT POWER ไม่ใช่นะฮะเรามาพูดคุยกันเหมือนเป็นบทสนทนาที่มันสนุกสนานแล้วผมเชื่อว่ามันจะเป็นหัวข้อที่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นบทสนทนาที่ทุกคนเอาไปใช้ได้ไปคุยกันได้ทุกเพศทุกวัยและนี่คือทั้งหมดของ You Don't Wanna Know วันนี้กลับมาเจอกันใหม่ใน YouTube Channel ของ ZENSE Entertainment นะฮะผมเต๋อรัฐนันท์แล้วก็ทีมของพวกเราลาแล้วฮะสวัสดีครับ
หงายป่ะพี่ต้องหงายมือป่ะครับ
เออแบบนี้อ่าให้เออลักษณะคล้ายๆกรวดน้ำบ้านเรา